เวลาที่เราเข้าเกียร์หนึ่งแล้วนะครับ เวลายกคันเกียร์ขึ้นเนี่ยรถดับกระตุก โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมมาดูอาการอีกอาการหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออาการของเวลาที่เราเข้าเกียร์หนึ่งแล้วนะครับ ผมเวลายกคันเกียร์ขึ้นเนี่ย รถดับกระตุกนะครับ มันไม่มีอาการฟรีคลัตช์นะครับผมซึ่งครั้งนี้นะครับผมก็ อยู่กับเครื่องเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวคาบูนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยมันก็มีอาการนะครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับ คือเวลาที่เราใส่เกียร์แล้วเนี่ย อ่าเวลาอ่าเรายกขาขึ้นออกจากคันเกียร์นะครับ เพื่อที่จะ บิดรถออกไปเนี่ยแทนที่ปกติแล้วนะครับผมเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ มันจะไม่ใช่คลัตช์มือนะครับ มันจะเป็นคลัตช์ออโต้อ่าคลัตช์เท้าธรรมดานะครับผมซึ่งมันจะมีระยะฟรีนะครับ ถ้าเราไม่บิดรถมันจะไม่ออกไปนะครับผมแต่ว่า คันนี้คือยกเท้าออกแล้วมันดับเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าอาการที่มันเกิดขึ้นนะครับผมมันเป็นเพราะอะไรสาเหตุสาเหตุที่มันทำให้เกิดอาการแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรได้บ้างนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้รื้อออกมาแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมซึ่งสาเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับ อาการนี้มันจะเรียกว่าอาการของคลัตช์ก้อนแรกนะครับผมตัวนี้นะครับ คลัตช์ก้อนแรกตัวนี้มันไม่มีระยะฟรีตัวนะครับ ปกติแล้วคลัตช์ ก้อนแรกตัวนี้มันก็จะมีก้อนคลัตช์นะครับ ตัวนี้ ซึ่งก้อนผ้าคลัตช์ตัวนี้กับ เจ ดี คลัตช์ตัวนี้นะครับ มันจะต้องหมุนฟรีกันนะครับอ่าในจังหวะที่รอบเดินเบานะครับ แต่ว่าคันนี้ มันไม่มีอาการฟรีตัวนะครับอ่ามันจะหมุนไปพร้อมกันเลยครั้งเดียวนะครับ มันก็เลย ทำให้เวลาที่เราใส่เกียร์แล้วเนี่ย แล้วเรายกเท้าขึ้นอ่ะ คือรถมันเป็นเหมือนกับอาการของรถคลัตช์มือเลยนะครับ ก็คือยกขึ้นก็คือดับเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำไมมันถึง เป็นอาการแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อ่ะมาดูชามคลัตช์ มาดู เจ ดี คลัตช์นะครับ ไม่ใช่ชามคลัตช์ เจ ดี คลัตช์นะครับ จะเห็นว่า มันจะมีสปริงเด้งออกนะครับ นี่ เด้งออกมาสองตัวแล้วก็ ตรงปิ้นล็อกตรงนี้นะครับ เกิดการเสียรูปนะครับ นี่ แล้วก็จะเป็น อ่าตัวนี้จะเป็น แหวนรองเนาะแล้วก็จะเห็นว่า จะมี ลูกปืนนะเห็นไหมข้างในนะครับปกติแล้วลูกปืนตัวเนี้ยคือมันจะต้องตั้งนะครับ ตั้งลงอย่างนี้มันไม่ใช่อยู่ในแนวนอนอย่างนี้นะครับ เห็นไหม หนึ่งสองประมาณสามลูกนะครับ นี่ อ่าผิดรูปเลยนะครับ อ่าอันนี้มันก็เลยทำให้แบบว่า เจ ดี คัตเฟืองใน เจ ดี คัตตัวเนี้ยมันฟรีตัวไม่ได้นะครับเห็นไหมเนี่ยผมเอามือจับ ไม่สามารถที่จะหมุนได้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือ สาเหตุนะครับที่ทำให้อ่า คลัตช์ออโต้ก้อนแรกนะครับ มันเป็นเหมือนกับ อ่า คลัตช์คลัตช์สปอร์ตคลัตช์มือเลยนะครับมันจะหมุนไปด้วยกันเหมือนคล้ายๆกับว่าถ้าแบบ ทุกวันนี้มันก็จะมีอ่าเวทซิ่งนะอ่ามันจะอารมณ์มันจะเหมือนกับว่าเราใส่เวทซิ่งเลยนะครับไม่มีการฟรีตัวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น วันเวย์สตาร์ท เนาะใช้สำหรับ อ่าในกรณีที่เราสตาร์ทเครื่องเนี้ยตัวนี้มันก็จะหมุนได้ อ่าด้านเดียวนะครับ พอตัวนี้ระเบิดออกมาแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ เวลาที่เราสตาร์ทเนี่ยคลัตช์ อ่าผ้าคลัตช์กับชามของ เจ ดี คลัตช์เนี่ยมันหมุนไปด้วยกัน นะครับมันก็เลยเกิดอาการนี้ได้นะครับโอเคก็ทำไม มันถึง ระเบิดออกมาแบบนี้ได้นะครับก็ อย่างที่ผมเคยทำมานะครับยังไม่เคยเห็น เห็นแบบว่าอาการแบบนี้นะซึ่งผมคิดว่าน่าจะเกิดจากชิ้นส่วนที่มัน อ่า ถามว่า มันได้มาตรฐานไหมมันก็ นะครับตัวนี้น่าจะเป็นชาม ชามอ่า ชามเทียบนะครับไม่ใช่ชามแท้นะครับมันก็เลยวัสดุอุปกรณ์บางอย่างนะครับชิ้นส่วนข้างในนี้มันก็เลยแบบว่าเปราะบางนิดนึงนะครับโอเคก็วิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับวิธีนี้นะครับผมอ่าสำหรับอาการนี้นะครับผม ง่ายๆนะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากก็คือเราก็จะเปลี่ยน ชุด เจ ดี คัตตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ เบิกศูนย์มานะครับจะเป็นของแท้ ก็จะเป็นแบบนี้เลยกล่องก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือกล่องของแท้นะครับก็บอกไว้เลยว่า Honda Genius Part นะครับ อ่าแบบนี้นะครับสำหรับที่อ่าสำหรับรถที่มีปัญหานะครับ หรือรถ รถเดิมหรือรถที่มีการปรับแต่งนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับตัวผมเนาะแนะนำให้ใช้ของแท้นะครับเพราะว่าคือด้วยชิ้นส่วนนะครับมันก็จะได้มาตรฐาน เนาะโอเคเดี๋ยวมาดูว่า ของแท้มันมี ลักษณะเป็นยังไงนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับนี่ <laughs> อันนี้คือเบิกมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ของแท้กับของเทียบตัวนี้จะเป็นของเทียบนะครับ ไม่ใช่ว่าของเทียบไม่ดีนะครับ ทุกคนคือสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ในรถที่ไม่ได้มีการปรับแต่งหรือไม่ได้มีการทำเครื่องนะครับ รถเดิมๆอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะครับ ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมากมายนะครับกำลังรถไม่เยอะนะครับ ก็ใช้ได้อ่ะ อันนี้คือของแท้นะครับ มาดูลักษณะเนื้องานกันก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าสี นะครับอ่ะดูภายนอกผิวเผินก่อน สีก็แตกต่างกันนะครับเห็นไหม แตกต่างกันเนาะตากล้องเนาะแตกต่างกันเนื้องานผิวงาน สี แตกต่างกันนะครับโดยสิ้นเชิงเลยฮะ โอเคแล้วก็มาดู อุปกรณ์ภายใน อุปกรณ์ภายในก็ ถามว่าเหมือนกันไหม ก็เหมือนกันนะแต่ถ้าแบบมองผิวเผินอย่างเงี้ยจะเห็นว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นของแท้นะครับฝั่งนี้จะเป็นของเทียบ ความหนาของชาม เจ ดี เห็นไหม ชัดๆนะครับ ความหนาจะเห็นว่าของแท้จะหนากว่านะครับ หนากว่าชัดเจนเลย อ่าหมุดย้ำสามอันเห็นไหมครับเนี่ยหมุดย้ำสีเงินเนี่ย ของแท้เบิกศูนย์จะเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับคนละอย่างกัน อ่าแล้วก็ ส่วนอย่างอื่น อย่างอื่นก็ อ๋อ จะเห็นว่า ชามเทียบนะครับไม่มี code number นะอยู่ตรงตูด อยู่ตรงข้างหลัง ชาม เจ ดี นะครับจะไม่มีต่อ code number แต่ของเทียบนะครับเอออันนี้ของเทียบนะครับ ส่วนอันนี้ของแท้นะครับจะต่อ code number คำว่า เค พี เอช เห็นไหม เค พี เอช นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมี code number code number ด้วยทำไมมันตีลังกาวะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ส่วนอย่างอื่นก็ อ่าฮะเฟืองได้ นี่นะครับอันนี้คือ ลักษณะการหมุน ของ one way start นะครับ อันนี้คือปกติมันจะหมุนได้แบบนี้เห็นไหมครับ เออแล้วก็แบริ่งอ่าสังเกตดูแบริ่งข้างในมันจะเป็น แนวตั้งลงไปแบบนี้นะครับ ซึ่งแตกต่างจาก ตัวนี้ที่มันดีดขึ้นมาเห็นไหมตัวนี้มันจะเป็นนอนนอนอยู่ อ่านะครับอันนี้คือสาเหตุที่ทำให้ เวลาเราใส่เกียร์หนึ่งแล้ว เราปล่อยคลัตช์อ่าเราปล่อยคันเกียร์ขึ้นนะครับแล้วรถมันกระตุกแล้วก็ดับไปเลยนะครับอ่ะมันไม่ฟรีตัว นะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับรถ ใครที่มีปัญหาอยู่นะครับอ่าลองไปตรวจเช็คกันดูนะครับผมกับจุดนี้ผมเชื่อว่า จะเจอปัญหานี้นะครับ อ่าโอเคนะผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เอา สาเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาฝากกันนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NuT EATo ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย